มีหลายคนเคยถามว่าเก๊าเป็นยังไง
ครับ อืม
ใครนึกความเจ็บไม่ออกอะลองนึก
ครับ เตะโต๊ะ
มึงเคยเตะขอบโต๊ะไหมเอานิ้วก้อยเตะอะ
โอ้ย
แล้วมึงคูณความเจ็บที่มึงรู้สึกไปประมาณ300เดินไม่ได้เลย
โอ้
เขาเรียกว่าอันนั้นอะคือเก๊าแตก
แล้วอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะหายไหม
วิธีแก้ก็คือ โอเค
โอเค เฮ้ย
สวัสดีครับผมเพียว zbd นะครับผม
ครับ
อ้าว
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่เพียว
สวนหลังบ้าน
เอ้ย
เอ้ย
ดีมากดีมาก หลังบ้านขับรถมาแค่3 กิโลเอง
หลังบ้านกูกว้างอะบ้านกูใหญ่ไง
สวนใหญ่อ่ะเออต้องขับรถมา
นี่แขนเริ่มดีขึ้นแล้วนะจากคลิปที่แล้วก็กายภาพ
อืม
ตอนอยู่ในช่วงกายภาพ
อืม
คือมีปัญหาตัวเนี้ยคืออย่างที่รู้กันใช่ไหมว่ากระดูกมันล้มแล้วกระดูกมันแตก
อ
ตอนืนี้กายภาพอยู่ไอ้เรื่องกระดูกเนี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังคือ
ม อืม เรื่องอะไรครับ
เก๊ามีหลายคนเคยถามว่าเก๊าเป็นยังไง
ครับ อืม
บิ๊กเอ็กก็เคยถามว่าเอ้ยเก๊า
ใช่ เออว่า
มันเก๊ารู้สึกยังไง
เจ็บไหม เห็นแบบพี่
มันเป็นได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เห็นพี่ชอบบ่นว่าปวดอะไรเงี้ยทำงานไม่ไหว
นี่จะเล่าให้ฟัง
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟังกูหน่อย
ครับ
ครับผมเริ่มเรื่องวันนั้นน่ะ
อืม
จำได้แม่นเลยว่าเป็น ช่วงเมษา
อืม
เดือนเมษา
ปีจำปีได้ไหม
ก่อนสงกรานต์น่าจะ2 ปี2 หรือ 3 ปีที่แล้วเท่ากับว่าพี่เป็นเก๊าเท่ากับว่าเก๊าเนี่ยอยู่กับพี่ประมาณ
อ่า
2 ถึง 3 ปีที่แล้ว
เอาเหรอ
คือวันนั้นนอนไป
อืม ครับ
กินเหล้ากับเพื่อนมา
อืมอ๋อก่อนก็คือก่อนหน้านั้นคุณยังดื่มอยู่
คือก่อนหน้านั้นดื่ม
อือฮึ
สังสรรค์ปาร์ตี้อะไรปกติเลย
เต็มระบบ
ก็ไปเล่นกินเหล้าเล่นกีฬาเสร็จก็ไปร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเรากินไม่ค่อยเยอะเพราะไม่ชอบ
อ่าฮะ อ่า
ไปกินแบบนิดๆหน่อยๆสังคม enjoy แล้วก็นั่งส่วนมากจะเน้นกลับมากกว่า
enjoy enjoy อ๋อ ไปทางหิวซะแล้ว
แล้วก็กลับมานอนปุ๊บ
อ่าฮะ
กลับมานอนเว้ย ช่วงประมาณตี 2มึงเคยรู้สึกว่าแบบเคยรู้สึกอาการเหน็บกินเท้าไหม
อ๋อ เออ เหมือนแบบเรานั่งทับมานานอะ
แบบ นั่งแล้วแบบบางทีสมมติอันนี้เป็นนิ้วเท้านะ นิ้วมันจะแบบอย่างนี้เองอ่ะ
อืม อ๋อ เก่งเองอะงอเคย
เคยรู้สึกงั้นใช่ไหม ตอนกูนอนแล้วกูรู้สึกอย่างนี้เว้ยกูคิดว่าแม่งเจ็บจังวะ
อืม
มันเป็นที่นิ้วโป้งตีนข้างขวา
อืม
รู้สึกแบบแม่งเจ็บจังวะ ก็พยายามแบบ พลิกอ่ะ
พยายามคลายตัวมัน
พยายามฝืนอ่ะพอมันกดลงอย่างนี้ใช่ไหม
เออ แล้วอย่างงี้พยายามจะงัด
มันเอาจริงๆมัน เท้ามันไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ความอันนี้พูดถึงความรู้สึกว่า แบบไหนรู้สึกใกล้เคียงสุดก็คือแบบเนี้ย
อือฮึ
เนี่ยเราพยายามจะเอาตรงเนี้ยงัดกับที่นอน
อ๋อ
เพื่อให้มันเจ็บ
สู้ต้านขึ้นมา
สู้ให้มัน สู้แบบ
ดันมันออกมา
เผื่อแบบว่าเหมือนกับตอนที่เราเป็นกับนิ้วอ่ะเรายิงอย่างเงี้ย
เธอยังงัดได้
มันยังงัดได้แล้ววันนี้หายใช่ป่ะ
อืม
เราคิดเรางัดประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
โหยงัดเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
พยายามกดพยายามพลิกท่าแบบกดหาล็อกที่มันจะก๊อกอะ แม่งไม่ได้ว่ะ
โหคือมันค้างอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
เออ มันไม่ค้าง ความรู้สึกมันค้างแต่จริงๆนิ้วตีนมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ท่าเดิมมาแหละแต่แค่ความรู้สึกคือแบบ
อ๋อ เอ้าอ๋อ
ก็คือให้ความรู้สึกง่ายๆอ่ะเหมือนกับเหน็บกินแล้วนิ้วมันกดอย่างเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกแต่สภาพ
นิ้วอะอยู่ที่เดิมแต่บัตรปวดที่ข้างใน
นิ้วมันก็อยู่ที่เดิม มันปวดข้างใน
เออ
เราก็แบบงัดประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่ได้ตี
อือฮึ
4ตี 5 6 ชั่วโมงตื่นมา
ก็แล้ว ก็แล้ว
10 โมงแม่งไม่หายปวดแม่งไม่เจ็บมันเป็นอะไรวะตื่นขึ้นมาเอานิ้วหัก
ก็ยังงัดอยู่
ทีนี้หักเลยใช้มือใช้แรงตัวเอง
ใช้ความรุนแรงแล้ว
ฝืนหักแม่งเจ็บเจ็บมากเจ็บกว่าเดิมเจ็บชิบหายเจ็บไม่ไหวเที่ยงโทรหาเพื่อนไอ้โบ๊ท
อืม
โลโบ๊ท พากูไปหาหมอหน่อยดิกูเจ็บขา
อืม อือฮึ
เดินไม่ได้กูไม่รู้เป็นไร ไอ้โบ๊ทก็แบบหัวโบ๊ทนี่เป็นคนที่แบบฉุนเฉียว เดินเข้ามาปุ๊บก็มาแบกลงจากบ้านกูว่ากระดึบกระดึบลงอ่ะกูไม่รู้เป็นไรไง
อ๋อคือตอนนั้นคือเดินไม่ไหวแล้ว
นั่งรถ เดินไม่ได้แล้วคือแตะปุ๊บแม่งเจ็บแตะปุ๊บแม่งเจ็บไปนั่ง
น่ากลัว
โรงพยาบาลนั่งรถเข็นไปหมอฉีดยาดูเขาจับจับดูหมอจะจับจับแม่งเจ็บแค่จับ
อืม
แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่แบบหมอทำแค่เนี้ย เจ็บ
โอ้ย
แล้ว
ไม่ได้เลยเนี่ย
ที่สำคัญหมออ่ะ
โอ้ยเจ็บ
คือมันอธิบายความแรงไม่ถูกเลยให้บิ๊กบอกแค่นี้เอาแค่นี้นะ
โอ้ยผิวผิว
แค่นี้กูก็เจ็บ
ผิวผิวเองนะ
แค่นี้กูก็เจ็บ
อืม
หมอตรวจเลือดเอาเลือดไปตรวจรอผลเลือดประมาณชั่วโมงหนึ่งเดินหมอเดินมาบอก
ครับ
เป็นเกานะ
อ้าว
กูนั่งอยู่บนรถเข็น
เกาเลยทีนี้
รถเข็นไอ้โบ๊ทยืนเข็นอยู่เป็นเกานะหันไปมองหน้า
งืบ
ไอ้เหี้ยกูเป็นเกา
กูเป็นเกา
หัวเราะ
ชิ
สองคนลั่นโรงพยาบาลกับเพื่อน
เออมันก็ยังฮาอยู่แล้วทำไงอ่า
แล้วต้องยังไงวะ ก็เลยไปหาหมอ
อ่าฮะ
ก็หาหมออยู่แล้วแหละ หมอก็เลยจัดยาให้เขาก็อธิบายว่าเคยเป็นเกาต์มาก่อนไหม กูไม่เคย
เออ
ใครจะเคยเป็นวะถ้าเคยเป็นก็รู้ว่าตัวเองเป็นเนี่ย
ใช่
เขาก็จัดยาให้นู่นนี่ฉีดยาแก้ปวด
ครับ
ฉีดยาแก้ปวดมันไม่ใช่ยาแก้ปวดธรรมดา
แรงเหรอ
มันเป็นยาแก้ปวดที่แบบ ของเก๊าต์โดยเฉพาะอ่ะ
อื
ฉีดที่ตูดฉีดไปจึ๊บ
ม
รอยาออกฤทธิ์
ประมาณ
2 ชั่วโมง
โหย
และไอ้โบ๊ทก็ต้องรอกูตั้งแต่เที่ยง
เพื่อนเพื่อนพี่เขาก็รอเย็นๆอ่ะ
ตั้งแต่เที่ยงได้ออกจากโรงพยาบาลอ่ะตรวจเสร็จอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนู่นรับยากลับบ้านอ่ะ
อ่าฮะ
ประมาณ 3 ทุ่ม
โอ้โหครึ่งค่อนวันแล้วเนี่ย
นี่คือประกันสังคม
อ๋อ
แล้วประกันสังคมอย่างที่รู้อะมันจะช้าหน่อย
อ่า
ทีเนี้ย
ครับ
พอมันเป็นอาการแบบเนี้ยหลังจากกินยาแล้วได้ยาลดกรดอะไรทำความเข้าใจมาแล้ว
ครับผม
ค่ายูริกโดยปกติอะสารยูริกเกาต์เนี่ยเกิดจากกรดยูริก
อืม มันทำไม
ทุกคนมีกรดยูริกในตัวอยู่แล้ว
อ๋อมันมากหรือเกินหรือมันน้อยเกินหรือยังไง
มันเยอะเกินไป
อ่าฮะ
มันเยอะเกินไปคือร่างกายเราอ่ะมันผลิตเท่ากัน
ผลิตไอ อ๋อ
ผลิตเท่ากันแต่เซลล์ของเราร่างกายของเราอ่ะมันขับออกไม่ดี
ของกู อ๋อก็คือเผาผลาญมันไม่พอเพียงพอ
เออ มันขับออกไม่ได้
มันยังค้าทีนี้มันก็จะค้างอยู่
ขับออก มันมีปัญหา
อา
เรื่องขับมันจะขับออกทางไตก็ออกมาทางเหงื่อทางเยี่ยวทางขี้ทางอะไรพวกนี้แหละฉะนั้นเรากินยาทีเนี้ยเรากินยาไปประมาณ
อ๋อไตเหงื่อ
เดือนหนึ่ง
อืม
ทุกครั้งมันจะมียาให้สองตัว
อือฮึ
ตัวหนึ่งคือยาลดกร
ลดกรดยูริก
ดยูริก
อืม
ลดให้แม่งผลิตน้อย
ให้มัน อ๋อให้ผลิตน้อย
กว่าเดิมก็คือเรายังขับออก
เพราะว่าเราขับออกได้น้อย
ได้น้อยก็เลยให้ผลิตน้อยกว่าเดิมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือยาแก้ปวด
เราก็เลยต้องให้มันผลิตน้อยลง อ๋อ
กูกินมาเดือนหนึ่ง
อืม
กูสังเกตว่าทุกครั้งที่กูกินยาตัวเนี้ย
ครับ
กูจะเยี่ยวบ่อย
อ๋อ
กูจะขี้บ่อย กูเลยคิดว่า
มันคือการขับแน่เลย
คิดว่าแบบเฮ้ยไอยานี้แม่งคือเหมือนกับยาบังคับให้เยี่ยวนี่หว่า
เออใช่ๆเออไม่เออว่ะ
ฉะนั้น อย่างที่เรารู้ถ้าเราไต มันขับของเสีย
อา
ถ้าเรากินยาเข้าไปเยอะไตเราก็จะเสียเร็ว
ทำ มันก็ทำงานได้น้อยลงทำงานหนักเออ
ทำงานหนักมันทำงานหนักขึ้นไตมันก็จะมีโอกาสที่จะพังเยอะขึ้น
ป พังประสิทธิภาพอืม
กูเลยคิดว่า ถ้ากูไม่อยากกินยา
ทำไง
กูทำยังไงให้กูเยี่ยว
กินน้ำ
ก็คือการกินน้ำ
อา
ทุกวันนี้ กูกินยาตัวเนี้ยน้อยมาก
อา
แทบจะไม่กินเลยถ้าแบบมันไม่รู้สึกว่าแบบ
ปวด
ปวดหรือว่ากินของแสลงหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
คือต้องสุดจริงๆอะคุณก็ต้องถึงจะกินยา
กู กินน้ำอย่างเดียว คือกูกินน้ำเพื่อให้มันเยี่ยวออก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 อย่างเดียว
ถ้ามัน อ๋อ อ๋อคุณระบายทางนี้
เพราะว่าเรากินยาเรามียาหลายตัวที่เราต้องกินน่ะ
อืม ครับ
นะ แต่ไอยาลดกรดอ่ะเราต้องกินตลอด
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่ามันคืออาหารที่เรากินเข้าไปอ่ะ
มันก็จะไปสร้าง
ทีเนี้ยคนก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับอาหารว่ากินไก่แม่งเป็นเก๊ากินไก่แม่งเป็นเก๊ากินไก่แม่ง
อืมเอออาๆ
นอกจากไก่แล้วเนี่ย กินปลา กินผัก
ก็มีผลเหมือนกัน
กินหมูแม่งก็ทำให้เป็นเก๊าได้เหมือนกัน
อ๋อเออ
ใช่ไหม ฉะนั้นแต่นานๆทีคือเมื่อก่อนอ่ะกูกินกึ๋นเป็ด
อะฮะ ทุกวัน
ข้างบ้านกูเป็นร้านขายหมูปิ้งขายไก่ย่างขายหัวใจไก่
ก็จัดดิ
กูซื้อทุกวัน
อร่อยเลย
ข้างบ้านเขาย่างขาย3 โมง 4 โมงมาย่างขายแล้ว
เราก็ข
เรากินหัวใจไก่ทุกวัน แม่งอาจจะเป็นเพราะสะสมจากตรงนี้มาเป็นแบบ10 ปี
เออมีผลแน่นอน
อ่ะ ทีเนี้ยเราก็ไม่ค่อยได้กินแล้วตั้งแต่รู้ว่าเป็นเก๊าต์วันนั้นแหละที่กลับจากหาหมอกินยาวันต่อไปปุ๊บ เฮ้ยแม่งโอเคขึ้นดีขึ้นว่ะ
คือมัน
พอเดินได้
ความปวดลดลง
พอแบบขารับน้ำหนักได้
ลงน้ำหนักได้อืม
ไปกินเหล้า
อา เอาแอลกอฮอล์เข้าร่างกาย
แก้วเดียว
เท่านั้นแหละ
ไม่ใช่เหล้าด้วยเบียร์แก้วเดียวไอ้แก้วประมาณนี้ แก้วปกติอะแก้วร้านเหล้าปกติอะแก้วอ้วนๆสั้นๆหน่อย
ก็คือแก้วมาตรฐานอะ อาแก้วเบียร์ อาปากกว้างหน่อยอา
นิดเดียวอะแบบมันไม่ได้เยอะใช่ไหม แก้วเดียว
ครับ
กินเข้าไปปุ๊บ ทิ้งไว้ประมาณห่างครึ่งชั่วโมง
เออ
ไอ้โบ๊ท แม่งมาว่ะ
เอออ๋อ
เจ็บขาไอ้เหี้ย
กลับมาเจ็บอีก
แม่งขึ้นนะตอนนั้นเลย
อุ้ย
ตั้งแต่วันนั้น กูไม่แดกแอลกอฮอล์
อีกเลย
อีกเลย
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ประมาณ3 ปี
อ่า
แต่ถามว่ากินบ้างไหมมีบ้าง
แล้วอยากกิน
แต่ไม่ได้เยอะคือสมมติว่าเรากินสมมติวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่1 สมมตินะสมมตินี้วันที่1เรากินปุ๊บแล้วเรากินยาเราก็หยุดไปเลย
อ่าฮะ
เรากินอีกทีคืออีก5 เดือนข้างหน้านานๆมากจริงๆทีนึง
อ๋ อ คือมันต้องทิ้งระยะให้มันนานมากๆอ่ะเอออุ้ยนานมากเลยนะ5 เดือนอ่ะ
เหมือนไก่อย่างเงี้ยกินไก่เอ้กูกินไก่ได้ปกติ
อืม
แต่แค่พอ
กินเยอะไม่ได้
เรารู้ว่าเรากินไก่เข้าไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็จะเว้น
เราไม่อยากกินยาเราก็กินน้ำตามเพื่อให้มันเยี่ยวออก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 
อ๋อ เออ
แล้วทีเนี้ยไปหาหมอกดยูริกอ่ะกลับมาถึงกดยูริกปกติคนยูริกจะมีประมาณระดับปกติคือ 5-6 ประมาณนี้แต่ของกูไป11
โหเท่าหนึ่งของคนหนึ่งอะเหมือนมีสองคนอยู่ในร่างคนเดียวอะ
ไอ้เหี้ย แม่งเลยปวดไงมันระบายออกไม่ทันเลยปวด
อืม
ไปหาหมอมา หมอก็บอกเป็นเก๊า นู่นนี่นั่นเก๊ารักเตงนะ
ก็อะไรครับ เอ๊ะ
ทุย หมอก็ให้ยามากินแล้วก็ไปตามอาการอีก
อ่า
แม่งลดจาก11เหลือ 9
อ่าลงมาแล้วครึ่งหนึ่งของ
จาก 11เหลือ9รักษามาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก9เหลือ 6 ไอ้เหี้ยกลับมาปกติแล้ว
อืม ลงมาอีก เท่านี้ มาตรฐานแล้ว
เหลือ6นู่นนี่นั่นถ่ายคลิปมันก็อย่างที่เห็นมันจะมีคลิปกิน
อืม
ช่องนี้ที่ถ่ายคลิปกินคลิปออกกำลังกายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าฮะ
เตะไปปุ๊บมีคลิปไอ้นายมั้งที่แบบพีคๆเลย
คลิปอะไร
เตะที่มันเตะต้นกล้วย
อืม
ช่วงนั้นคืออยากจะลง Idol League ไอ
ไอดอลไฟ
Idol Fight ก็ซ้อมซ้อมซ้อมเว้ยกูซ้อมมวย
อืม
แล้วทีเนี้ยไปเตะต้นกล้วย
อืม
แล้วขามันกึก
คืออะไรกัน
คือแบบ เกาแม่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวชิบหายแล้วตอนแรกมาทางขวา
ตอนแรกนิ้วโป้งขวา
เออ
ตอนนี้แม่งเป็นข้อเท้าซ้าย
เอ้ามันขึ้นมายันข้อเท้าได้เลยเหรอ
ข้อต่อของร่างกายทุกที่มันจะไปตกตะกอนอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
แม่งขึ้นข้อเท้าซ้ายเพราะว่าไม่มีการกระแทก
เอ้า แล้วอย่างนี้ทำไงอะ
กูก็หยุด Idol Fight กูอยากต่อยกูอยากต่อยซีซั่น4ที่ผ่านมา5กูก็ซ้อมนะ
แล้วเนี่ยซีซั่นต่อไปอ่ะ
แต่กูก็เจ็บอีก กูไม่รู้
นี่ยังไม่หายนะ
ยังไม่หายแล้วเนี่ยจะเอาอีกแล้วไอ้
ออกอาวุธไม่ได้
ก็นั่นแหละทุกครั้งที่เจ็บอะเราจะรู้แล้วว่า 3-5 วัน
จะหาย
เดินไม่ได้เลย
โอ้ย ชิปปังแล้ว
อย่าว่าแต่เดิน นอนอะนอนยังยาก
คือมันต้องพอมันเกิดการอาการปวดเข้ามาปุ๊บอะคือพี่ไม่สามารถแบบงอขาอะไรได้เลยใช่ไหมแบบเขาเรียกว่าแบบ
คืองอได้เว้ยแต่
ลงน้ำหนักไม่ได้อ๋อ
กระทบไม่ได้ ไม่ใช่กระแทกนะกระทบไม่ได้
ก็คือแบบสมมุตินี่เท้าพี่อะ
อ่า ไม่ได้
อ่าแล้วถ้าสมมติตรงนี้เท้าพี่
โอ้ยไม่ได้ทุยแสบเลย
<chuckles>
มันคือแม่งเจ็บมาก
อืม
ใครนึกความเจ็บไม่ออกอะลองนึก
ครับ เตะโต๊ะ
มึงเคยเตะขอบโต๊ะไหมเอานิ้วก้อยเตะอะ
โอ้ย
แล้วมึงคูณความเจ็บที่มึงรู้สึกไปประมาณ300 คูณ300เท่าเข้าไป
เช็ดเค คือมันอุ้ยอย่างนั้นมันเดินไม่ได้เลยนะ
ก็ใช่เป็นเก๊าเดินไม่ได้เลย
ขนาดเราเตะโบ๊ะข้างเดียวนี่แม่ง
เออแต่บางคนน่ะที่แบบสังเกตนะว่าคนเป็นเก๊าแล้วแบบข้อมันจะแตกมันจะบวมเขาเรียกว่าอันนั้นอ่ะคือเก๊าแตก
อ้าวเก๊าแตกแต่คุณยังไม่ถึงขั้นนั้นป่ะ
แต่มันจะไม่ปวดไม่ถึงกูรักษาอยู่ตอนนี้ลดลงมาแล้ว
อืมตอนนี้ข้อยังใช้งานได้
ล่า ตอนนี้ข้ออ้าวก็ดู ใช่ดูยังไง โทษทีนะ
อ่ะ
ฮะดูอย่างนี้ เห็นนะ
ถ่ายให้ถ่ายให้
ตรงนี้มันจะโป่งออกมาเห็นนะ
เออ
ตรงนี้แหละที่มันขึ้นเก๊า
อ๋อชิบ
ดูนิ้วมันไม่ตรงเห็นไหม เห็นนะ มันจะเอียงขวา
อืม เบ้ขวา
ไอ้เก๊ามันขึ้นตรงนี้
เออ
ตรงนี้คือปวดแล้ววันที่ปวดครั้งแรกอะที่บอกอะ
เออ
ความรู้สึกมันคือแบบนิ้วมันพับลงอย่างนี้
เออแต่จริงๆมันไม่ได้พับ
แต่จริงๆมันก็อยู่อย่างนี้แหละแต่มันปวดข้างในกูเลยพยายามที่จะดัด
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
เพื่อที่จะให้มันกึกกลับมา
เออ
เข้าใจว่า
เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันแบบคือนิ้วเราอ่ะมันไม่ได้ไม่เออเราอยู่เฉยๆแต่ความปวดอ่ะมันเหมือนโดนหักงอ
นิ้วเราปกติเว้ย แต่ความรู้สึก เหมือนโดนหักงอ
เราเลยต้องพยายามดัดให้มันอะไรแต่ว่ามันไม่ได้มันเจ็บจากข้างใน
คืนมาหน่อย
อืม
ประมาณนั้น
ครับ
วิธีแก้ก็คือ แอลกอฮอล์ลด
อืม
เพราะอะไรที่มันเพิ่มพิวรีแอลกอฮอล์
เอ้ย แล้ว บุหรี่ มีผลไหม
บุหรี่มีผลไหม มันไม่มีผลโดยตรงแต่มีผลทางอ้อม
โดยตรง อ่า
มีผลทางอ้อมก็คือบุหรี่อ่ะถ้าผลโดยตรงมันคือปอด
อ่า
ทีเนี้ยปอดเราไม่แข็งแรงเราก็ทำให้แบบอย่างอื่นแม่งช้า
อ๋อ
ใช่ไหมพออย่างอื่นช้าแล้วแม่งก็ไปหนักกับอย่างอื่นมันไม่ได้มีผลโดยตรง
คือมันไม่ได้มีผลกับเก๊าหรอก แต่สมมุติถ้าปอดเราไม่แข็งแรงเราเหนื่อยง่ายเราก็แบบเดินอะไรนิดหน่อยออกกำลังกายไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้
ก็ไปกิน พอเหนื่อยใช่ไหมมันเหนื่อยมึงก็กินเสร็จสารพิวรีนสารอะไรที่มันสูง
กิน มันก็จะไปตกค้าง
มันก็ไปตกค้างอีก
อ๋อเหมือนไม่มีแรงจะทำในการเผาผลาญไอ้อืม
เกามันก็ขึ้นเอาง่ายๆบุหรี่แอลกอฮอล์
อืม
ผัก
ผักนี่มีผลด้วยเหรอแล้วนี่ทำไงอ่ะ ผักนี่คือมันจริงๆแล้วมันจะทำให้เราอ่ะเป็นกากใยอาหารมันทำให้ย่อย
ใช่อันนั้นคือข้อดีของมันไง
เรียกได้ว่าระบายออกมานะ
ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียอันนั้นคือข้อดีของมันไง
อ่าข้อเสีย
แต่ข้อเสียคือ ยอดผักอ่อน
อ๋อ
เออ
คือคุณไม่สามารถกินยอดผักอ่อนได้ทุกชนิดถูกไหม
ใช่กูไม่กินอยู่แล้วผัก
อ๋อ
กูรอดจากผักคือเนื้อแดงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยกินได้อันนั้นข้อดีก็ทำให้อิ่มแต่ถ้าเรากินเยอะเกิน
อ่า กินมากก็ไม่ดีอ๋อก็คือแบบมันจริงๆมันก็ได้แหละ
มันก็อ้วนไขมันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
คือมันได้แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่
ปริมาณที่พอเหมาะ
ใช่
มันเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเพราะร่างกายเราแม่งเสียไปแล้ว
ถ้าเยอะไปมันก็ไม่ดี เออว่ะ
มันเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วไง
แล้วอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะหายไหม
มีหายขาดได้
อ่า อ่า
กินยาไอ้นี่แหละ10
นั่นแหละ
ปี
นี่คุณไปกี่ปีแล้ว
3 ปีแล้วเหลืออีก7
เหลืออีกเจ็ด ทำแบบเนี้ยอีกหลายอีกสามสี่รอบ
กูว่า เกาหายกับไตวายก่อนเนี่ยกูลุ้นดูว่าไหนมาก่อนกัน
แล้วถ้าสมมุติเราไม่กินยาแล้วเราแบบใช้วิธีการออกกำลังกายได้ไหม
ได้ตอนนี้ทำอยู่ตอนนี้ทำมาปีกว่าๆแล้วคือ
เพราะ อันนี้ก็จะดี
อย่างที่บอกไงว่ากินยาเรากินแค่ตัวเดียว ยาคือยาลดกรดเราใช้วิธีการออกกำลังกายเอา
เพื่อให้มันขับออก
ให้มันขับออกบังคับเยี่ยว
เออเนี่ยสำคัญงั้นแสดงว่าคุณก็ต้องกินน้ำเยอะ
เยอะ
วันหนึ่งอะ
วันหนึ่งจะพยายามกินให้ได้ประมาณ
2 ลิตร
2-3 ขวดต่อวัน
โอ้โห
ขวดลิตรนะ 2-3 ลิตรต่อวัน
ขวดขวด 1.5
2 ขวดก็3 ลิตรแล้ว
ใช่
ฮะประมาณนี้แหละเรื่องเก๊า
ครับโอเคงั้นก็
ประมาณนี้
ขอให้คุณหายไวๆแล้วกัน
โอ้ยสาธุครับผมสาธุ
ก็ มันอยู่ หลักๆมันอยู่ที่ตัวคุณกินอ่ะใช่ไหม
ใช่มันอยู่ที่เรากินแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตกิจกรรม
อืม อืมเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยคือตอนเนี้ยพี่อ่ะยังไม่ได้หายขาด แต่พี่สามารถทำกิจกรรมแบบชกมวยเตะกระสอบอะไรเงี้ยที่พี่บอกว่าเคยเตะเตะต้นกล้วยแล้วมันปวดอะแล้วอย่างเงี้ยพี่ถ้าสมมติเตะบอลหรือทำอะไรที่มัน มีการ action กระทบชึกชึกชึกเงี้ย
ได้เว้ยแต่มันไม่หนักมาก
มันจะ อ๋อ
ถ้าสมมติเตะบอลน่ะ เตะได้แต่เตะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้
อืม
ที่เตะแบบตุ้มตุ้มไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
อ๋อคือพี่ไม่สามารถเตะแรงอะไรได้แล้ว
กูไม่สามารถทำอะไรแรงๆกับขาได้แล้ว
และยิ่งฟุตบอลก็มันมีกีฬาที่ต้อง เขาเรียกไงปะทะกันอยู่แล้วก็ไม่ควรดีกว่า
ไม่ได้
ก็อย่าไปเล่นเลย เผื่อจะเป็นอย่างอื่นอีก
ล่าสุดเล่นสเก็ต
เออ
กูพยายามไม่ให้ขาพลิกไง
อืม
กูเลยเอาแขนลง
ลงโอ้โห
นี่ไง
เอ้ยแต่ขาหักไม่ดีนะแขนหักถือว่าเขาเรียกว่าแขนหักยังดีกว่าขาหักอ่ะ อย่างน้อยคุณ
แขนหักเดียวขาหักเดินได้
คุณยังเดินได้เออแขนหักมันก็
ยังมีอีกมือนึงที่แบบยังคอยทำนู่นทำนี้ได้อยู่
เออ อันนี้ ข้างหนึ่งมันก็ยังเดินข้างเดียวไม่ได้ไง
อ่ะ
โอเค
ประมาณนี้เรื่องเก๊าเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
คอมเมนต์มา
อืม
ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรานะโรคอะไรที่อยากรู้เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วมานั่งพูดดีกว่านั่งอธิบายให้ฟังเป็นฉากๆไปเลย
อืม อืม หรือถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าเจอกันแบบเกิดขึ้นเองกับตัวเราเดี๋ยวเราเอามาแชร์ให้ฟัง
ถ้าเกิดขึ้นกับตัวถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราเราจะมาแชร์ฟังเฮ้ยวันนี้บิ๊กแม่ง
เออ
เป็นหูดวะ
เออ
เป็นฤทธิ์สีดวงอย่างเงี้ย
เป็นโควิดว่ะ เออเนี่ยเป็นอยู่เนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลิกโอเคถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไม่ใช่
Subscribe Like Share ให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับ
ดีครับ